วันนี้เราตื่นแต่เช้า ฝนตก ตื่นกันหกโมง
เป็นฝนแรกตั้งแต่ที่มา
จะนั่งรถไฟไปเมือง Batumi ยังมืดอยู่เลยหกถึงหกโมง แล้วก็ตอนนี้เจ็ดโมงอ่ะกำลังจะออกจากโรงแรม รอแท็กซี่มารับ
แท็กซี่เนี่ยเราก็เรียกโบ๊ทมารับเลยนะคะ ก็มีแทบทั้งคืนเลยนะคะ
นี่เราอยู่ที่สถานีรถไฟแล้ว แล้วก็ ตรงขึ้นมาข้างบนเป็นนี่เป็นชั้นขายตั๋วชั้นสองนะ ใครยังไม่ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าก็มาซื้อ ข้างบนได้ดูจอ เข้ามาข้างในชานชาลาจะมี
อ่ะ
ที่ฝากกระเป๋านะครับเดิน
ต้องเดินเข้าประตูมาใช่ไหม
แต่ตอนนี้เรามารอบเช้ามันก็ยังไม่เปิดเท่าที่ดูเหมือนกับว่าเขาก็ฝากได้ถึงห้าทุ่ม กลัวเดี๋ยวตอนกลับมามันจะไม่มีไม่มีคนเปิด
เราจะตรงไหนหมอ
จอง เวลาซื้อเราก็จองผ่านในแอปได้เลย นี่นะ ที เค ที จี อี เนี่ย เนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เลือกจองได้ ก็เลือกได้ว่าเราจะไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันนี้เราจองมาแล้ว เราก็จะได้ตั๋วเป็น คิว อาร์ code มา
ได้เวลาขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เราก็เดินมาตามตั๋วที่เราจองนะคะ ของเราได้ตู้ที่สี่นะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยเขาจะมาถามหน้างานเลยว่าอัปเกรดไหม ให้บวกอีกคนละสี่ร้อยเป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ เราขึ้นไปดูแล้ว เบาะมันเท่ากันเลย แค่มีโต๊ะแล้วก็มีฉากกั้นแค่นั้น เพราะฉะนั้นไม่เพิ่มดีกว่า
ไม่เป็นตรง ดี ซี
อาหารบนรถไฟก็มีมาหยอดตู้ มีเท่านี้นะคะ มีน้ำเปล่า น้ำหวาน แล้วก็มีแซนด์วิชอยู่สามอย่างที่เหลือจะเป็นช็อกโกแลต กับสแน็คนิดหน่อย การเดินทางก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ จากสถานีรถไฟนะคะ เราก็เรียกโบ๊ทเลยนะคะ ไปส่งที่โรงแรม ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ พอมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็จะมีป้อมรปภ เขาจะถามว่าคุณชื่ออะไร เราก็บอกชื่อไป เขาก็จะไปเช็คในลิสต์ว่ามี แขกชื่อนี้ไหม ถ้ามีเขาก็จะปล่อยให้เข้ามา
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับโรงแรมพารากอนที่ Batumi เอ่อคนจอร์เจียเขาบอกว่าที่นี่คือเจ็ดดาวของจอร์เจีย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าโรงแรมเขาเป็นไงบ้างครับดูเลย โอ้โห ดูเนี่ยล็อบบี้ อันนี้เป็นลิฟต์ขึ้นนะครับด้านนี้ก็จุดเช็คอิน เราเข้าไปดู ข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ว้าว โหนี่เป็นร่องหมดเลยนะด้านล่างก็ใสด้วยนะ เป็นร่องหมดเลยโอ้โหนอนเลย โอ้ปลาเยอะมากเลยนะ จริงด้วยลุกฉลาม
โอ
โอ้ตัวเบ้ลอเลย โอเค
วันนี้น่ากลัวจัง
เออ พอเราลอดอุโมงค์เข้ามาก็จะเจอตรงนี้ สระว่ายน้ำยื่นออกไปในทะเล
เชื่อเลยไปในแบล็กซี
ตกลงไปสระน้ำนี่เป็นสระน้ำอุ่นหมดเลยนะ เพราะตอนนี้อย่างตอนนี้เรามาหน้าหนาว อุณหภูมิข้างนอกวันนี้ประมาณสิบต้นๆแต่อยู่ข้างในนี่อุ่นเลยนะอุ่นมากนะหน้าน้ำ
โอ้โหเหมือนหน้าร้อนเลย
ใช่เหมือนหน้าร้อนดูมีสวนน้ำสไลเดอร์ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โห
ตรงนู้นก็เป็นส่วนเป็นเหมือนป่าเดินเล่น เมื่อกี้ตรงทางเข้ามาก็มีพวกกวางมีอะไร นี่อยู่ในสวน โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้
โอ้ยเตียงก็นอนสบายแน่นี่อ๋อมีอาบน้ำด้วยเหรอ
ใช่
เอาไปดูข้างนอกเลยค่ะ
เลย ห้องก็โอ้โหถือว่าใหญ่นะพื้นที่ใหญ่นะ โอ้โห
ระเบียงใหญ่มาก
เยี่ยม โอ้โห
โหอยู่ในโรงแรมนี่ไม่รู้เลยว่านอน โอ้ยอยากลง
ดังจริงด้วย ตรงทรายมันเป็นทรายดำๆนะ
อ๋อ แบล็กซี ลงลงลง ตรงนี้ก็จะเป็นมีกวางนะเนี่ย
เข้าไปเดินเล่นได้
เดินไม่ได้อะไร
โอ้ระเบียงนี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อันนี้ที่เราจองก็จะจองเป็นเตียงแยกมานะคะ ทีวีจอค่อนข้างใหญ่ มีกาน้ำร้อนให้นะคะ มีตู้เย็นให้ มีเครื่องทำน้ำแข็งอยู่ทาง เอ่อ แถวแถวลิฟต์นะคะ ก็สามารถไปใส่น้ำแข็งได้ ไม่มีไมโครเวฟนะคะ มีอ่างอาบน้ำ เอ่อ ห้องน้ำจะเป็นชักโครกอัตโนมัตินะคะ มีห้องอาบน้ำให้นะคะ สบู่แชมพูมีค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย เอ่อ ผ้าม่านก็จะเป็นผ้าม่านไฟฟ้านะคะ สามารถกดปิดได้เวลาเราอาบน้ำ มีเตารีดให้นะคะ ไดร์เป่าผมนะ เอ่อ เซฟนะคะ ตอนที่เราจองมานี่เป็นช่วง low season นะคะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนหน้า high นี่เราไม่ทราบนะคะ ต้องเช็คดูอีกทีเนาะ ราคารวมทุกอย่างแล้วนะคะ สามารถเล่นสวนน้ำได้ทุกโซนเลย ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว ภายในโรงแรมเนี่ยมีโรงหนังเล็กๆด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยฟรี แต่ว่าก็เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจอร์เจียมั้ง ทำไมเราถึงเลือกมาที่นี่ เพราะว่าเราอยากเห็นทะเลดำชัดๆนะคะ เอ่อ ถ้าเรานอนในเมืองเนี่ย มันจะเป็นที่หาดทรายนะคะ มันจะเป็นก้อนหิน ซึ่งจะไม่เป็นหาดทรายดำๆแบบนี้ ของพารากราฟเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหาดทรายสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ทอดยาวไปสามารถเดินเล่นได้ สวยอยู่นะ เราก็เด็กทะเล แปลกดี อ่ามาค่ะ ได้เวลาเล่นน้ำแล้วนะคะ สระน้ำอุ่น ห้องโถงตรงนี้คืออุ่นเลยนะคะ ในขณะที่ข้างนอกหนาว ตัวคานตรงนี้
หนึ่งจุดห้าห้า
ถ้าเป็นหน้าร้อนอ่ะ เขาจะสามารถเลื่อนขึ้นเปิดให้เป็นโล่งไปจนถึงข้างนอกเลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นหน้าหนาว เขาก็จะกั้น กั้นลมไว้
อันนี้เราต้องมุดลงไป
เพราะฉะนั้นก็ยังออกไปเล่นได้อยู่ก็โดยการมุดออกไปแบบนี้นะคะ นี่ ในขณะที่ข้างนอกอากาศเย็นมากนะคะ แต่น้ำก็ยังอุ่นอยู่ เล่นน้ำสบายเลยสนุกมากค่ะ
ก็รู้สึกแปลกดี แช่ในน้ำอุ่นแต่บนหัวเย็นหนาว
เราเข้าไปนะคะอันไหน สีแดง
มาเล่นสวนน้ำก็คือเล่นได้ฟรีเลยนะคะ เล่นได้ทุกอันเลยสำหรับสไลเดอร์นะคะ แต่วันที่เรามานี่คืออันสีฟ้าขาวริมสุดนั้นปิดจ้า
โอ้โหโอ้โหไปดิไปดิไปแลนด์สู้ๆไปลงไปเย็นไหม
โอ้
แรงไม่เงี้ยเย็นเหมือนไอ้นี่ไหมเวลาเราไปอบแล้วมันบ่อนั่นน่ะ
โหเย็นเย็นเทียบเลยที่เหมือนแม่น้ำสงกรานต์เลยล่ะ
น้ำแข็ง
เออ ใหญ่ยุนึงเอาใหญ่เลย One more one more one more
เหนื่อยแล้วก็มานั่งทานอาหารได้เลยนะคะ
โอเค
กูเคยลองลองกินสองสามทีแล้วกินไม่ได้เดี๋ยวบะหมี่เยอะ
ตอนนี้เราสั่ง เป็นบะหมี่ผัดนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรของที่นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเธอ
คุปดาริ
คุปจาริกนะคะ เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อเท่าไหร่วะเมื่อกี้
สิบแปด
สองร้อยสามสิบ
อ่ะสองร้อยกว่าบาท นี่ และอันนี้จำได้ไหม
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบโอ้นี่ แต่อันนี้สิบห้านะคะ
ชิม
ก็ร้อยห้าสิบละ อาหารถูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงวะเนี่ย อืม กลิ่นเครื่องเทศมาก่อนเลย ลอง
เครื่องเทศอะไรล่ะ
ลองชิม
เหมือน
ลองชิม บะหมี่ เออ บะหมี่ผัดเอเชีย
วุ้นเส้น
คล้ายๆวุ้นเส้นมากกว่าว่ะ อืม ดมแล้วเอาคืนได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห กินกินแม่งเหมือนกับแบบเล่นบอลล้มไปที่หญ้าเลยอะ
เหม็นเขียว
เนี่ย
หยาบคาย
กินแม่งกินแม่งผักนำเลยอะ เดี๋ยวลงมาเดินเล่นตอนกลางคืนดู ว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ตอน
โอ้ตอนกลางคืนตอนคืนยิ่งสวยนะพอเขาเปิดเปิดไฟแล้วก็สวย สวยใหญ่เลยนะครับ โอ้ยนอนคู่เลย อ๋อ เจ๋งเจ๋ง
เด็กๆชอบ
เล้าอยู่ข้างบนตอนกลางคืน ปิด ปิด ประมาณเที่ยงคืนหมด ห้องอาหารนะครับทั้งสี่ห้อง
ทำดีนะแยกเป็นสัดเป็นส่วน Thank you นี่สั่งเป็น อะไรไม่รู้ ไม่แพงเนาะ
ครัวซองแฮมชีส
สิบกว่า
ร้อยกว่าบาท Egg Benedict
เป็น egg Benedict นะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวถ่ายรูปธรรมดาด้วยเนอะอันนี้ของฉันเอง เป็นวาฟเฟิลนะคะ